สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ฮะพวกเรามาเจอกันกับโค้ชแมง โค้ชแมงนะครับ กับโค้ชก๊อฟครับผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ยศเคยสัมภาษณ์เอาไว้ที่
ค่ะ
ครับ
ออฟฟิศตอนนั้นนะครับกี่เดือนแล้วอ่ะ
ครับ
อ่าสิบสี่เดือน
นะ ประมาณสิบสี่เดือนนะครับประมาณสิบสี่เดือนที่แล้ว
อืมประมาณสิบสี่เดือน
ก็สัมภาษณ์กันเอาไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นเป็นคลิปที่น่าสนใจมาก เพราะว่าตอนที่ผมสัมภาษณ์ครั้งนั้น ประสบความสำเร็จระดับไหนนะฮะ ตอนนั้น
ไม่ คือไม่มีอะไรเลย ตำแหน่งไม่ได้นะคะ ได้มีมีรายได้เล็กน้อยจากธุรกิจอินดีมแค่นั้นเองค่ะอืม
เออ คือยังไม่มีอะไรเลยตอนนั้น
ไม่มีเลย
ใช่ครับ
นะครับ มีอย่างเดียวเลยคือมีสามีแล้วนะฮะนอกนั้นไม่มีอะไรเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนแล้วตอนนี้ผ่านมาสิบสี่เดือนครับเรามาดูกันดีกว่าว่าทั้งสองท่านได้ประสบพบเจอกับอะไรบ้าง
ครับ
แล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไง ตอนที่ผมสัมภาษณ์ครั้งแรกขอโค้ชแมงก่อน โค้ชแมงทำอะไรอยู่ครับงานประจำ
ก็เป็นพนักงานโรงงานนะคะ
ครับ
อืม
อยู่แถวๆไม่เป็นไร
อยู่แถวแถวอ่า อมตะซิตี้ค่ะ
อมตะฮะอยู่
เอออมตะเป็นพนักงานโรงงานนะคะ บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
ครับ ก็ทำงานอยู่ที่โรงงานนั่นแหละนะครับทำมานานหรือยังฮะ
ใช่ค่ะ โอ้
โอ้ขนาดนั้นเลยคือต้องโหเลยเหรอ
นานค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือสิบปีนะคะทำเป็นพนักงานสิบปีอืม
ทำมาเป็นสิบปี ครับ แล้วของทางคนก๊อฟ
ก็ปัจจุบันยังยังทำงานอยู่นะครับยังเป็นพนักงานประจำอยู่
ครับแล้ว ตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วก็ทำอินดีมเสริมเข้าไป
ครับ
ฮะแล้วตอนนี้ผ่านมาสิบสี่เดือนครับ
มีได้ ครับ
ถ้าอันเนี้ยบอกว่ายังทำอยู่แสดงว่าอันเนี้ยน่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับของคุณแมนเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็ปัจจุบันนะคะก็คือปลดล็อกตัวเองแล้วนะคะ
อืม
มีอิสระทางเวลานะ แล้วก็อิสระทางการเงินด้วยนะคะ
นั่นหมายหมายความว่าตอนนี้ไม่ได้ทำโรงงาน
ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
ลาออกแล้ว
ใช่ค่ะ
ลาออกมานานยังฮะ
ลาออกมาได้อ่าห้าเดือนแล้วนะ
เรื่องนี้ต้องคุยกัน
ห้าเดือนนะคะ
ทำไมถึงออกอ่ะ
อ่ะก็ตอนแรกนะคะแมงทำอินดีมเนี่ยเป็นอ่ะรายได้เสริมใช่ไหมนะคะแต่พอทำไปทำมาแล้วเนี่ยคือไอ้รายได้เสริมเนี่ยมันแซงรายได้หลัก
ครับ อือฮึ
แล้วรายได้เสริมอ่ะมันใช้เวลาในการทำเนี่ยแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่งานประจำอ่ะแมงต้องทำงานทั้งหมดอ่ะแปดชั่วโมงใช่ไหม
อืม
นะคะแต่ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเราใช้เวลาน้อยแต่เงินเยอะนะคะเราก็เลยเฮ้ยมันมีอิสระ
ครับ
ทางเวลาแล้วก็การเงินเราก็เลยเลือก
อือฮึ
ลาออกแล้วมาทำตัวเนี้ยแบบ full time เลยเต็มเวลาเลย
คือ คิดไว้ในใจละลองเทียบกันดูละเวลาที่ใช้น้อยลง
ใช่ ใช่ค่ะ
เงินที่ได้มากขึ้น
มันมากขึ้นอืม
แล้วกูจะต้องทำงานต่อทำไม
ใช่
งั้นถ้าเกิดกูเอาเวลามากขึ้น
ใช่
อืม
แล้วเงินที่ได้อะ มันก็จะยิ่ง
มัน
มาก
มหาศาลเลยถูกไหม
ใช่มันทวีคูณ
ใช่
ก็เลยตัดสินใจออกซะเลยจากที่ทำมาเป็นสิบปีก็ลาออกมาทำอินดีมเต็มตัว
เลย อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วของทางโค้ชก๊อฟ
ผมก็วางแผนเอาไว้เหมือนกัน
ครับ
ก็คือเราต้องสองคนเนาะวางแผนอยากมีชีวิตอิสระแล้วก็อยากมีความสุขเนาะเราทำงานกันมานะครับเป็นลูกจ้างยี่สิบกว่าปีแล้วคืออนาคตที่
ครับ อยู่กับผู้หญิงคนนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว
ใช่ครับ
อึดอัด
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่เอาเอาไว้
ไม่ใช่ คือ มันจะมีอะไรอะที่ทำให้ ชีวิตของเรานะมีความสุขมีเวลามากพอ
ฮะ ครับ
นะครับที่เราจะออกไปใช้ชีวิตได้คืองานนั้นน่ะต้องเป็นงานที่อิสระจริงๆ
อืม
ถ้าเราเป็นลูกจ้างอยู่ความอิสระนี้ไม่มีแน่นอน
ใช่ไหม
นะครับ
ครับก็ตอนนี้ก็เลยให้ทางภรรยาให้ทางโค้ชแมนเนี่ยออกมาใช้ชีวิตตรงนี้ให้เต็มที่
ครับผม ใช่ครับ
แต่ก็อันนี้ผมผมผมเห็นด้วยนะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ลองคิดตามนะคนหนึ่งยังไม่ทิ้งงานประจำที่ทำ
ครับ
เผื่อเอาไว้เป็นการกระจายความเสี่ยง
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่อีกคนหนึ่งที่มองเห็นว่ามีโอกาสจะเจริญเติบโตได้ก็ออกมาลุยกันให้เต็มที่เป็นการไม่รู้ว่าผมว่าครอบครัวนี้ balance ดีเป็นการ balance ชีวิตที่ดีครับ
ครับ
รายได้ของครอบครัวนี้ ฮะจากที่ผ่านมาปีกว่าๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างรวมแล้วบอกได้ไหมประมาณกี่บาทตอนนี้
อ่าตอนนี้ยังไม่แตะล้านแต่ใกล้จะแตะล้านแล้วนะคะคือประมาณอ่าแปดแสนกว่า
แปดแสนกว่าบาทแล้วนะฮะสุดยอดมากยอดเยี่ยมมากคือเอาจริงๆเว้ยงานเสริม แค่แค่คุณได้ปีหนึ่งเนี่ยคุณได้รายได้เพิ่มมาอีกสักแสนหนึ่งเนี่ย
ๆอืม
นั่นก็น่าชื่นชมละ
ใช่
แต่งานเสริมที่ปีหนึ่งมีรายได้เพิ่มเข้ามาแปดแสนเนี่ยผมว่าแม่งเกินกว่าคำว่าน่าชื่นชม การพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนได้ได้สัมผัสได้คิดตามว่าถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เป็นไม่รู้แหละพนักงานโรงงานเป็นสาวโรงงานที่ใครๆชอบเรียก
ใช่ค่ะ
เราจะกล้าออกมาจากกรอบเดิมๆหรือเปล่า เราจะแค่กังวลอยู่หรือเปล่านะครับให้เผื่อว่ามีคนที่เขาฟังอยู่ตอนนี้แล้วสนใจให้เขาได้รู้ว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเริ่มที่โค้ชก๊อฟก่อนเลย
ครับผมก็ก็เป็น มนุษย์คนหนึ่งเนาะที่อยากจะมีชีวิต ที่สุขสบาย
ครับ
นะครับก็เราก็ทำเพื่อครอบครัวนะครับคือเรามองเห็นโอกาส โอกาสนี้นะครับที่ชื่อว่าอินดีม คนในอินดีมทุกคนนะครับแบ่งปันกันนะครับฉะนั้นความสำเร็จ ของเราถ้าเราอยากได้นะเราก็มาลงมือทำขอให้เป็นคนที่ลงมือทำจริงนะครับก็พวกเรายินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ
ลงมือทำแล้วคุณจะได้อ่ะโค้ชแมงจัดให้หน่อย
ค่ะ ก็ วันนี้นะคะแมงอยากคือตัวแมงเองเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์นะคะคือแมงไม่ได้มีความรู้หรือว่าไม่ได้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญหรือเป็นคนที่เก่งในในในด้านธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเนาะคือแมงเป็นคนที่เป็นพนักงานโรงงานนะคะแมงก็เลยอยากจะฝากว่าวันเนี้ยทุกคนนะคะที่เป็นสาวออฟฟิศพนักงานโรงงานนะคะถ้าคุณกำลังมองหานะคะในเรื่องของรายได้เสริมอยากปลดล็อกในเรื่องของอิสระทางเวลาอยากท่องเที่ยวนะคะอยากมีเวลาให้ลูกให้แม่นะคะให้ครอบครัว ให้ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ
อือฮึ
ธุรกิจอินดีมนะคะเป็นธุรกิจที่ง่ายนะคะเพราะแมงเป็นหนึ่งตัวอย่างที่ให้เห็นแล้วว่าเนี่ยอย่างอย่างแมงเนี่ยยังสำเร็จได้มิฉะนั้นถ้าทุกคนเข้ามาเนี่ยเรามีเครื่องมือนะคะมีโค้ชมีอ่ะเป็นถือได้ว่าเป็นครอบครัวนะคะที่คอยให้ความรู้แล้วก็อ่ะดูแลเราเนาะ ตรงเนี้ยอยากจะฝากทุกคนว่าวันเนี้ยถ้าคิดจะเริ่มนะคะก็ให้เริ่มทันทีนะคะ
สรุป ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำเป็นสาวโรงงานเป็นหนุ่มโรงงานหรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านอะไรก็ตามแต่นะครับถ้าเรามีการเริ่มต้นเรามีการลงมือทำเราเจอโอกาสเราคว้ามันไว้แล้วก็ลุยมันให้เต็มที่
ครับ
เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แบบพลิกชีวิตได้เหมือนกัน
พลิกชีวิตเลย
ใช่ครับ
นะใครที่ได้มารับชมแล้วสนใจอยากจะปรึกษาหาช่องทางการปลดหนี้อยากจะเข้าร่วมทีมกับโค้ชแมงนะครับอยากจะเข้าร่วมทีมกับทางโค้ชก๊อฟ
ครับ
ไม่รู้แหละผมเชื่อว่ามันมีคนที่เป็นเคมีเดียวกัน
อืม
นะที่ได้ได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเก็ตรู้สึกว่าชอบก็ประสานได้เลยเดี๋ยวผมฝากช่องทางติดต่อไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะฮะขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะจ๊ะขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ ครับขอบคุณครับ